บนโซเชียลแชร์ว่านี่คืออาหารบำรุงไต กระเทียมโรคไตกินได้ ชะลอไตเสื่อม ลดความเสี่ยงสารพัดโรค หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย และอาจารย์หน่วยโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาหารบำรุงไตข้อ 2 กระเทียม เขาบอกว่าช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมจริงเหรอครับ
การกินกระเทียมทางการแพทย์ก็ยอมรับว่ามันเป็นสารที่ดีต่อสุขภาพทำให้โรคหัวใจน้อยลง แล้วก็ความดันโลหิตดีขึ้น การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น อนุมูลอิสระดีขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ดีต่อโรคไตได้ด้วย แต่ว่าไม่ได้บอกกินกระเทียมมากๆแล้วจะทำให้รักษาโรคไตได้
แต่สรุปแล้วเรื่อง 5 อาหารบำรุงไตนี่เป็นยังไงครับ
มีความจริงบางส่วนนะมันก็ดีต่อสุขภาพรวมทั้งอาจจะดีไปถึงโรคไตได้ด้วย แต่ก็ไม่ใช่บอกว่ากินเฉพาะ5อย่างนี้มีอาหารอื่นๆที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อไตเหมือนกันครับ
ลดความเสี่ยงเลือกพลาดพลั้ง หากคาดหวังอย่างเข้าใจข้อเท็จจริงนะครับ